อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนะคะนักเรียนเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ กับคุณครูรออีซะห์ สำยา ในคาบนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสาเหตุและผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติในประเทศไทย จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายสาเหตุและผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติในประเทศไทยได้นั่นเอง เรามาดูกันนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติในประเทศไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าสภาพธรรมชาติในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตนะคะ ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากมนุษย์นั่นเองนะคะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติกันนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยมีธรรมชาติเป็นตัวกำหนดนะคะ และเป็นตัวกระทำให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างเช่นน้ำ เมื่อน้ำเคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆ ทำให้บริเวณที่น้ำไหลผ่านถูกกัดกร่อนนะคะ หรือว่าถูกกัดเซาะ ทำให้ลักษณะภูมิประเทศเปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ลม เมื่อลมเคลื่อนที่ไปตามที่ต่างๆ ก็จะทำให้บริเวณที่ลมพัดผ่านถูกกัดกร่อนหรือว่ากัดเซาะนะคะ ทั้งยังสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้ ทำให้ลักษณะภูมิประเทศเปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง ต่อไปนะคะ เปลือกโลก การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกทำให้บริเวณรอยเลื่อนต่างๆเคลื่อนไหว ซึ่งจะทำให้เกิดภูเขาไฟปะทุนะคะ หรือว่าเกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง เรามาดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากมนุษย์กันบ้างนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ก็มีอยู่มากมายนะคะ อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าชายเลนเป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ ตัวอย่างเช่นการทำนาขั้นบันไดนะคะ ของจังหวัดเชียงราย เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ในการเปลี่ยนพื้นที่บริเวณลาดเชิงเขาให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเป็นต้นนะคะ เรามาดูผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติในประเทศไทยกันนะคะ เมื่อทรัพยากรธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ในด้านของประชากร ด้านเศรษฐกิจนะคะ ด้านสังคม ด้านอาชีพนะคะ หรือว่าด้านวัฒนธรรมเป็นต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงในด้านประชากรนะคะ จะเห็นได้ว่าประชากรส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ ซึ่งพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ แต่เมื่อจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมทั้งทรัพยากรก็ลดน้อยลงนะคะ และมีการพัฒนาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการคมนาคมนะคะ หรือว่าในด้านของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ทำให้ประชากรย้ายถิ่นฐานจากสังคมชนบทมาอยู่ในสังคมเมืองมากขึ้นนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจนะคะ จะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยมีลักษณะการพึ่งพาตนเอง เป็นเศรษฐกิจแบบยังชีพนะคะ ต่อมามีการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ จึงทำให้มีการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจทั้งในระดับท้องถิ่นและในระดับประเทศ ได้มีการส่งเสริมด้านอุตสาหกรรมและการลงทุนเพื่อการค้าและการส่งออกมากขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ส่งผลให้มีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฟุ่มเฟือยนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงในด้านสังคมนะคะ จะเห็นได้ว่าสภาพของสังคมไทยส่วนใหญ่จะมีความผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ มีการพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ทำให้ปัจจุบันคนในสังคมนะคะ มีวิถีการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ คือพึ่งพาธรรมชาติน้อยลงนะคะ รีบเร่งมากขึ้นนะคะ มีการแข่งขันกันสูงขึ้นนั่นเอง เรามาดูการเปลี่ยนแปลงในด้านอาชีพนะคะ การประกอบอาชีพของประชากรในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะทำการเกษตรกรรม ซึ่งจะเป็นเกษตรกรรมเพื่อยังชีพนะคะ แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเกิดขึ้น รูปแบบในการผลิตจึงมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย โดยจะเน้นการผลิตเพื่อการค้ามากขึ้นนั่นเอง ทำให้มีความต้องการด้านระบบชลประทาน มีการสร้างเขื่อนและอ่างเก็บน้ำจำนวนมาก เพื่อให้เพียงพอต่อพื้นที่เกษตรกรรม จึงส่งผลให้พื้นที่ป่าไม้ลดลงนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในด้านวัฒนธรรมนะคะ จะเห็นได้ว่าคนไทยในทุกภูมิภาคก็จะมีวัฒนธรรมที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาจนเป็นเอกลักษณ์นะคะ อย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นต้น เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ก็จะส่งผลให้วัฒนธรรมบางอย่าง มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้ร่วมสมัยมากขึ้นด้วยนะคะ รวมทั้งเมื่อมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะคะ มีการติดต่อสื่อสารระหว่างประเทศกันนะคะ ก็จะส่งผลให้มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และนำวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยด้วยเช่นกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะในคาบนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ถึงสาเหตุและผลที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติในประเทศไทยนะคะสำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์